นี่ครับทางเข้าบ้านก็เป็นถนนใหญ่นี่ครับ ก็จะเข้าไปนู่นนะครับ นี่ครับเห็นหลังคาครับ หลังคาบ้าน มีรีสอร์ทด้วย อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ1งาน17ตารางวานะครับ นี่เป็นฝั่งนู้นจะเป็นภูเขานะครับ อันนี้จะเป็น ถนนเส้นหลักนะครับ ก็ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ300เมตรนะครับ50เมตรนะครับไม่ใช่350เมตร นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ เข้ามาก็จะเจอ หน้าบ้านแล้วก็ ที่นั่งนะครับตรงนั่ง ฝ้าก็จะ สีย่อลอก นะครับ ข้างใน ก็จะมีม่านนะครับ มีม่านให้ฝ้าหลุมนะครับ ออกมาออกมา อันนี้ห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนที่1 3.5 คูณ 4นะครับ ห้องนอนที่2ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ มีห้องน้ำในตัว มีพัดลมดูดอากาศ สายไฟก็เดินแอร์ไปเรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะมาห้อง ครัวนะครับนี่ห้องครัว ห้องครัวจะมีห้องน้ำ หนึ่งห้องน้ำนะครับ แยก เหมือนกันกับห้องนอน แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับ สองฝั่ง นี่ แห้ง แล้วก็ มีห้องครัวนะครับ ครัวฝรั่งนี่ มีตู้ชั้นเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้วางตู้เย็น นี่ครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับ นี่ก็จะมี นี่ก็จะเป็น งานนี่ครับถนนเส้นหลัก ใกล้ครับไม่ไกล เข้ามาเจอถนนเลยนะครับ มีถังน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำ นะครับ ขนาดใหญ่ 3,000 ลิตรนะครับตัวนี้ แล้วก็มีปั๊มน้ำ แล้วก็มีเครื่องกรอง มีจานให้ครับ ข้างๆบ้านนะครับ ก็จะกั้นแนวรั้วอันนี้เป็นภูเขา ข้างบ้าน ภูเขา นี่ภูเขา ข้างบ้านก็เป็นภูเขาอยู่ นี่ก็เป็นถนน หลัก เป็น มุม ข้างบ้านนะครับ แป๊บนึงนะครับ เป็นมุมข้างบ้านนะครับนี่ ข้างบ้านมีพื้นที่ว่างตรงนี้ เนาะ อันนี้ประมาณ2 เมตร 50ตรงนี้ครับ เมตร 50 เจอถนนใหญ่นะครับ เจอหลักนี้ หน้าบ้านก็จะรกนิดนึงเพราะว่าไม่ได้อยู่เลย นะครับ ถางหญ้าถางหยังให้ทุกแนวเลย